มานะคะ พอช่วงของโควิดเนี่ยก็มีการลดระดับลงมานะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการคัดเลือก ด้านหน้าติดขบวนหรือเปล่าคะ
เรื่อยๆครับเรื่อยๆ
ค่ะแล้วก็ทุกท่านนะคะที่มาร่วมขบวนในวันนี้ด้วยความศรัทธานะคะ บอกได้เลยว่าท่านได้รับบุญรับพรนะคะ จากองค์กวนอิมนะคะ อย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะลูกศิษย์นะคะที่ได้มาร่วมขบวนในวันนี้
อะไรนะครับ 2,000แล้ว ช่อง YouTube ลงไปแล้วครับ เดี๋ยวค่อยส่งลิงก์ให้พี่
ตรงนี้เนี่ยก็เป็นลักษณะขบวนของ
2,000 คนแล้วเมื่อกี้ตั้งแต่ท่านอาร์ม
ช้างเพียงเต็กต่องครับ ซึ่งช้างเพียงเต็กต่องของเราเนี่ยอยู่แถวตลาดน้ำมะพร้าวนะฮะ
เฉาก๊วย
เรียกทำไมฮะ
นี่
อ๋อ
อ๋อ
รู้แล้วว่าจะเรียก
เสือกล้วย
รู้ใช่ไหมเออ
เออ เสือกล้วยพอดีอ่ะ
เฉาก๊วย
อันนี้ไม่เท่าไหร่นะ
อ่า
แต่เก่งปากบ้าง
ทำไมอ่ะ
หมาของเขาสิ พอเขาเรียกหมากลัวหมาจะกัดเราไอเราก็ครับ ดันชื่อเหมือนหมาไง
เฉาก๊วยเฉาก๊วยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ผม ค่ะตอนนี้ก็เป็นขบวนของพระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะกวนอิม ทศสั่งนะคะของศาลเจ้าเทียนเต็กต่ำนั่นเองค่ะบริเวณของน้ำพุนะคะทางไปตลาดสดด้านซ้ายมือประมาณสัก 20 เมตรนะคะเราก็จะเจอศาลเจ้าเก่าแก่นะคะกว่า 120 ปี เดี๋ยวขออนุญาตนะคะสำหรับในส่วนของขบวนด้านหลังนะคะ อันนี้ก็เป็นจากศาลเจ้า เทียนแจ้งเก่านะคะ
เทียน
ก็ปีนี้ค่ะนำขบวนโดยท่านประธานรัฐนะคะพร้อมด้วยคณะกรรมการนะคะ ผู้จัดงานนะคะ แล้วก็การลงมตินะคะ ซึ่งเป็นมติแห่งสวรรค์ด้วยนะคะ ว่าปีนี้เนี่ยทางอาม่าบอกเราจะต้องร่วมขบวน 200 ปีนะคะ ของงานเจี๊ยะไฉ่จังหวัดภูเก็ต
และวันนี้นะครับ ทางศาลเจ้าเทียนเต็กตองนะฮะได้อัญเชิญ อาม่าพุทธเจ้าองค์นี้ครับเป็นองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมพระศักดิ์นะฮะที่มีอายุเก่าแก่กว่า 120 ปีครับ อาจจะเป็นองค์เล็กสักนิดนะฮะองค์นี้
ค่ะ
มากับเรือสำเภาและอัญเชิญมาจากเมืองจีนเมื่อ 120 ปีที่ผ่านมานะฮะ มาปฏิ
120 ปีแล้ว
ครับมาประดิษฐานอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตที่อาร์ม
ค่ะ
เทียนเต็กตองของเราเนี่ยเนิ่นนานเลยทีเดียวนะครับยาวนานมาก
ค่ะตอน แรกๆนะคะตอนเช้าที่เราเริ่มตามขบวนเนี่ย เราจะอยู่หลัง เที่ยวนะคะ อยู่หลังชื่ออ๋องนะคะแต่ว่าพอขบวนมาเรื่อยๆแล้วเนี่ยเหมือนเราจะอยู่ร่วมกับม้าทรงของศาลเจ้าเจ๊งตุ๋ยนะคะ เพราะว่า ทุกๆม้าทรงนะคะ ก็จะเริ่มให้พรนะคะสำหรับท่านที่มาต้อนรับมาขอพรกันด้วย อันนี้เป็นรอบขากลับแล้วนะคะ ขากลับแล้ว ค่ะขบวนนี้เป็นขบวนของพระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ องค์กวนอิมโพธิสัตว์นะคะ ของศาลเจ้า
เทียนเต็กตองครับ
ค่ะ
ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยเราได้
อาจารย์มา
อัญเชิญมา กว่า 120 ปีที่ผ่านมานะครับได้มา
ค่ะ
ประดิษฐานอยู่ที่อาร์มเทียนเต็กตองนะครับ บางทีบางท่านสงสัยว่าอาร์มเทียนเต็กตองของเรานะ อยู่ตรงไหน อาร์มเทียนเต็กตองของเรานะฮะอยู่ใกล้ๆวงเวียนตลาดสดนะฮะเลี้ยวซ้ายไปประมาณ20 เมตรนะฮะอยู่ทางด้านซ้ายและเรายังผัดหมี่แจกทุกวันนะฮะแวะไปชิมเพื่อไปทานเพื่อเป็นสิริมงคลกันได้ครับ
ค่ะตอนนี้นะคะก็เป็นขบวนท้ายๆนะสวัสดีค่ะเดี๋ยวไปขายของต่อนะ <laughs> เดี๋ยวไปขายของต่อนะช่วงเช้าถวายเสียงก่อน <laughs> สวัสดีด้วยนะคะ ค่ะขบวนนี้ค่ะของพระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะศาลเจ้าเทียนเต็กสองนะคะอยู่บริเวณของน้ำพุนะคะตลาดสด ทางไปตลาดสดนะคะอยู่ทางด้านซ้ายมือเลี้ยวไป20 เมตรก็เจอแล้วค่ะ เราก็เป็น <laughs> ร่วมไปด้วยในตัวนะคะ ค่ะในตอนนี้นะคะขบวนของเราเคลื่อนมาถึงที่ วงเวียนหอยแล้วนะคะอันนี้เป็นช่วงขากลับนะคะขากลับ ของพระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะกวนอิมพ่อศักดิ์ค่ะของศาลเจ้าเทียนเต็กสองนะคะเอาเบาก่อนค่ะเบาก่อน
รถเก๋งเลี้ยวซ้ายเลยครับ
เดี๋ยวรถจอดทางด้านซ้ายนะคะขบวนเราขออนุญาตพักด้านซ้ายมือก่อนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตรถเข้าก่อนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่ๆที่ร่วมขบวนนะคะ อยู่ตามใต้ร่มไม้ก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราส่งสัญญาณอีกทีนึงนะคะ พักก่อนก็ได้นะคะ